สวัสดีครับพบกับผมวินรถตู้รถตู้เกรด A ที่คุณมั่นใจ กลับมาวันนี้มาพร้อมความคุ้มค่าราคาประหยัดอีกเช่นเคยครับ ผมมีรถตู้มานำเสนออีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับ ขอแนะนำเลยครับคันนี้ TOYOTA COMMUTER สามจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ คันนี้ได้ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ แปดหมื่นหนึ่ง เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่ง สามสิบกว่าโลเท่านั้นเองครับ รถใหม่ป้ายแดงล้านสองแน่นอนครับ วันนี้จัดไปเลยครับ ครึ่งราคาเหลือเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นที่สุดของความคุ้มเลยนะครับคันนี้ใครหาอยู่นะครับรถตู้หน่วยงานแท้ประวัติศูนย์คันนี้ได้เป็นเบาะผ้าสี่แถว นี่แหละครับเดิมๆโรงงานนะครับใครหาอยู่อยากได้รถตู้สภาพดีๆไว้ใช้เอาไปไม่ต้องลุ้นเอาไปไม่ต้องซ่อมนะครับแนะนำคันนี้เลยเส้นสายรายละเอียดตัวรถนะครับสวยคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนเราไปดูกันเลยนะครับมาเลยครับคันนี้นะฮะนี่ฮะหน้าตานะครับโฉบเฉี่ยวมีสไตล์นะครับนี่ฮะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับหน้าตาโฉมกันดั้มที่เขานิยมเรียกกันนะครับไฟหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์กระจังหน้า Minor Change สองชั้นโครเมียมสวยๆแบบนี้ด้านล่างมีเป็นไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับวินรถตู้ขายแต่รถตู้สวยขายแต่รถตู้คุณภาพเกรด A เท่านั้นไฟหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้เลยเรารับประกันโครงสร้างด้วยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์นะครับไม่มีชำรุดสูญหายมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับซื้อรถกับวินรถตู้นะครับคุณจะได้แต่รถตู้สวยๆหน่วยงานสภาพเกรด A ไว้ใช้เท่านั้นเดี๋ยวเราไปดูชุดหน้ากันครับ ชุดหน้าสวยเดิมนะครับนี่ฮะสวยๆเดิมๆโรงงานเลยนะครับชุดแม่ปั๊มต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์เนี่ยฮะ mark ต่างๆยังอยู่ครบๆเลยซอกในนะครับซีลทางมะพร้าวสวยๆเดิมๆน็อตไม่มีขันไม่มีไขบริเวณแก้มเห็นไหมฮะสวยๆเดิมๆเลยนะครับฝากระโปรงเดิมๆสวยๆน็อตไม่มีขันไม่มีไขเลยฮะกระโปรงเดิมแท้ฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนนี่ฮะฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับตัวสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เลยครับน็อตไม่มีขันไม่มีไขซอกในสวยกริบเลยนะครับสวยๆเดิมๆตรงเนี่ยฮะน็อตนะครับบริเวณแก้มหน้าสวยๆไม่มีขันไม่มีไขเลยสปอตเมดอาร์คสังเกตได้นะครับไม่มีโดนไม่มีดึงมาแน่นอน ไฟหน้าแท้ไทยโคยโตะโรงงานนะครับไฟขาวๆสวยๆไม่เหลืองนะฮะชุดน้ำยาต่างๆอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้เลยถัดมานะครับเนี่ยฮะสติ๊กเกอร์มอกนะครับใหม่ๆเลยนะครับเนี่ยฮะยังเป็นเงาๆสวยๆเลยนะครับโอ้โหใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยครับคันนี้นะครับเป็นหนึ่งในคันที่มีความคุ้มค่าที่สุดเลยนะครับตัวชุดอินเตอร์นะครับเนี่ยฮะเดิมๆโรงงานแน่นอนนะครับเนี่ยฮะสวยๆชุดอินเตอร์สวยๆ เนี่ยฮะใครหาอยู่นะครับศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้านะครับเบอร์นี้ที่คุณมั่นใจ add ไลน์มาเลยครับโทรมาคุยกันทักมาคุยกันได้เลยนะครับคันนี้ไปกันต่อเลยครับด้านข้างนะครับเนี่ยฮะสันเหลี่ยม ตัวรถนะครับสันเหลี่ยมสวยๆคมๆ ตรงๆไม่มีโดนไม่มีชนมาแน่นอนนะครับกระจกข้างพับปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับกระจกข้างพับปรับไฟฟ้าได้เลยตัวกระจกเนี่ยฮะเดิมแท้โตโยต้าแน่นอนนะครับบริเวณรางน้ำด้านบนเนี่ยฮะ สวยๆนะครับตัว Sport Med Arc เรียงตัวสวยๆแบบนี้นี่ฮะ สวยๆนะครับเรียงตัวสวยๆเดิมๆยาวๆแบบนี้เลยนี่ฮะตลอดแนวนะครับสวยๆเดิมๆตลอดแนวนี่แหละฮะ สังเกตได้เลยนะครับด้านบนนะฮะเนี่ยฮะ Sport Med Arc เรียงตัวสวยๆแบบนี้มั่นใจได้เลยครับรถไม่มีพลิกตะแคงไม่มีโดนชนมาแน่นอนนะฮะเอ่อตัวนี้ฮะตัวรอยเชื่อมนะครับรอยเชื่อมเป็น Sport Med Arc บริเวณตัวถังด้านข้างสวยๆเดิมๆนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจน ล้อนะครับคันนี้ได้เป็นล้อกระทะนะครับล้อล้อกระทะเดิมโรงงานขอบสิบห้ายางปียี่สิบเอ็ด ใช้งานได้ที่สำคัญนะครับด้านในเนี่ยฮะโอ้โหแชสซีสวยกริบเลย Sport Med Arc นะครับเนี่ยฮะเป็นจุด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 ตรงนี้นะครับเนี่ยฮะเห็นชัดว่ารถไม่มีการโดนไม่มีการดึงมาแน่นอนไม่มีโป๊สีสาดทับมาแต่อย่างใดนะครับตัวปีกนกโช้คอัพก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้ความสะอาดเดี๋ยวเราเคลียร์ให้อันนี้เราให้ดูนะครับด้วยความจริงใจนะครับเนี่ยฮะโครงสร้างหลักต้องเป็นโครงสร้างเดิมเท่านั้นนะครับนี่ฮะเรารีวิวให้ดูชัดเจนลูกค้าต่างจังหวัดไม่สะดวกเข้ามาดูนี่แหละฮะดูคลิปนี้นะครับตัดสินใจได้เลยผมชี้ให้ดูนะครับเป็นจุดหลักจุดเดิมนะครับจุดหลักจุดเดิมของตัวรถเนี่ยครับบริเวณด้านข้าง ซีลซิลิโคนนะครับข้างประตูเนี่ยครับสวยๆนะครับเดิมโรงงานแน่นอนครับเดิมโรงงานแน่นอนนะครับสปอร์ตเมทอาร์คต่างๆนะครับเนี่ยฮะจุดสังเกตนะครับสวยๆยังอยู่เลย ไม่มีการโดนไม่มีการดึงมาแต่อย่างใดนะครับ ตรงบริเวณเนี่ยเนี่ยฮะน็อตนะครับตรงบริเวณเสา A นะครับไม่มีเปลี่ยนไม่มีขยับไม่มีขันไม่มีไขเห็นไหมฮะเนี่ยฮะสวยๆเนี่ยฮะสวยๆเลยนะครับบริเวณขอบประตูสวยๆเห็นไหมฮะเนี่ยฮะไม่มีพ่นสีสาดทับมาแต่อย่างใดเลยมั่นใจได้เลยนะครับตรงนี้นะครับหูกรสวยๆนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับเนี่ยฮะตัวสปอร์ตเมทอาร์คเรียงตัวสวยๆนะครับตรงนี้ไม่มีการโดนไม่มีการดึงไม่มีการพ่นสีสาดทับมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เบาะนะครับได้เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานลูกค้าหลายท่านชอบนะครับเขาก็เอาไป custom เอานะครับไม่เสียดายเบาะเนี่ยฮะแต่ที่สำคัญนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนี่แหละฮะจุดสำคัญเลย รถหน่วยงานนะครับข้อดีก็คือว่าเช็คประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหมื่นโลวิ่งเข้าศูนย์นะครับโดนเรียกเข้าศูนย์เลยเปลี่ยนอะไหล่สิ้นเปลืองแท้โรงงานเท่านั้นนะครับมั่นใจได้เลย เครื่องยนต์นะครับเปิดออกมาตรงนี้เนี่ยฮะสวยๆ แห้งๆสวยๆเดิมๆโอ้โห นี่ฮะอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับ marking ต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์เครื่องแห้งๆนะครับบริเวณขอบห้องเครื่องนะครับตัว Sport Med Arc สังเกตนะครับจะมีเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดนะครับเรียงตัวสวยๆนะครับเนี่ยโครงสร้างหลักไม่มีโดนไม่มีดึงไม่มีชนหนักมาแต่อย่างใดนะครับมั่นใจได้เลยเรารับประกันซื้อคืนเต็มราคานะครับหากพบว่ามีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับมีตัวถังตัดต่อเปลี่ยนเครื่องบริษัทยินดีซื้อคืนเลยมั่นใจได้เลยนะครับตัวแบตเตอรี่นะครับอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ที่สำคัญนะครับแผ่นเพลทเนี่ยฮะแผ่นเพลทคันนี้ผลิตเดือนสิงหาปีสิบเจ็ดชัดเจนไม่มีแงะแกะเก่านะครับตัวรีเวทหมุดย้ำยังอยู่เลยนี่แหละฮะสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับรีวิวด้วยความจริงใจซื้อรถซื้อรถตู้นะครับซื้อที่ไหนก็ได้แต่ถ้าจะซื้ออยากได้รถตู้ราคามาตรฐานคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ฮะต้องซื้อกับวินรถตู้เท่านั้นครับเอาคันนี้ไปใช้กันรับประกันความคุ้มเลยนะครับภายในเนี่ยฮะโอ้โหเบาะผ้าสี่แถว สวยๆนะครับเบาะผ้าสี่แถวสวยๆเปิดออกมาตรงนี้เนี่ยฮะด้านหลังก็พับนะครับพับแยกเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ได้ ด้านหลังนะฮะเนี่ยเป็นเบาะผ้าเดิมเบาะผ้าเดิมโรงงานเลย headroom สะอาดสะอาดสวยๆกริบๆเลย เนี่ยครับด้านหน้านะครับสวยๆคันนี้ไมล์แปดหมื่นเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งสามสิบกว่าโล โอ้โหที่สุดของความคุ้มเลยครับที่สุดของความคุ้มค่าเลยคันนี้บริเวณขอบหน้าต่างนะครับสังเกตนะครับจะมีเป็นจุด spot เม็ดอาร์คเรียงตัวแบบนี้เนี่ยฮะมองไกลๆนะครับเนี่ยฮะตามขอบนะครับเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดหมายความว่าตัวรถไม่มีการโดนข้างไม่มีการโดนไม่มีการดึงข้างมาแต่อย่างใดเนี่ยครับ แผงข้างประตูเห็นไหมฮะ สวยๆเดิมๆเลยนะครับสวยเดิมเบาะตึงๆทุกตัว เบาะตึงทุกตัวลูกค้าท่านไหนนะครับมีฮะหลายท่านนะครับอยากเอารถไปสาย camping camper van นี่แหละครับถอดเบาะออกก็ทำเป็น custom ทำเป็นที่นอนทำเป็นห้องน้ำว่ากันไปเลยเนี่ยฮะบ้านเคลื่อนที่ ทำได้เลยนะครับ Commuter คันนี้เหมาะมากๆบริเวณขอบประตูนี่ครับความเดิมเห็นไหมฮะตัว Spot Met Arc เนี่ยครับจุดสังเกตนะครับเรียงตัวสวยๆแบบนี้นี่เลยฮะจุดสังเกตนะครับเรียงตัวสวยๆโอ้โหรถสวยรถเดิมเนี่ยครับรถสวยรถเดิมนะครับต้องวินรถตู้เท่านั้นนะครับตัวน็อตนะครับไม่มีขันไม่มีไขเลยตัว step นะครับบริเวณบันไดสวยๆเดิมๆแบบนี้นะฮะโอ้โหสวยมากครับคันนี้นะครับใครหาอยู่นะครับทักมาเลยครับศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้าเบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยทักมาคุยกันโทรมาคุยกันเลยนะครับคันนี้ผ่อนเดือนละประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับรายได้ สามหมื่น ขึ้นไปนะครับซื้อคนเดียวจบเลยนะครับคันนี้ ถัดมานะครับเนี่ยฮะด้านหลังสวยๆนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เลยไฟท้าย two-tone นะครับกระจกไล่ฝ้ากระจกช่วยมองหลัง ใบปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็ไปเป็นไฟเบรกดวงที่สามด้านหลังนะครับนี่ฮะสวยๆคุ้มๆนะครับกันชนท้ายไม่มีโดนมาแน่นอนเดี๋ยวเราเปิดดูด้านท้ายกันนะครับ เนี่ยครับรถสวยรถเดิมนี่เลยฮะเบาะสวยๆนะครับพับ ซ้ายขวานะครับพับซ้ายขวาห้าสิบ ห้าสิบสวยๆคุ้มๆแบบนี้นะครับโครงสร้างหลักนี่ฮะต้องโครงสร้างเดิมเท่านั้นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเห็นไหมฮะ สวยคุ้มค่าโอ้โหเนี่ยฮะ ตัวสปอร์ตเมดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้นะครับสะโพกหลังเนี่ยฮะสวยๆเรียงตัวสวยๆ นี่แหละครับ น็อตฝากระโปรงไม่มีขันไม่มีไขแน่นอนนะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีขันไม่มีไขแต่อย่างใด สวยลงตัวมากๆครับนี่ฮะโอ้โหปิ๊งเลย สวยปิ๊งเลยไฟท้ายนะครับไทยโคอิโตะแท้เดิมโรงงานแน่นอนครับนี่ฮะรถสวยคุณภาพดีนะครับต้องซื้อกับวินรถตู้เท่านั้นเห็นไหมฮะนี่ฮะสวยๆสภาพเยี่ยมเลยนะครับใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยครับคันนี้นะครับ ราคาสุดคุ้มเลยประหยัดกว่าป้ายแดงไปประมาณ ห้าแสน โอ้โหที่สุดของความคุ้มค่าเลยครับในราคาประหยัดนะครับคันนี้ไปกันต่อเลยครับเดี๋ยวเราไปดูภายในตรงบริเวณ คนขับกันนะครับกระจกนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจนกระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจนเลยนะครับกระจกไฟฟ้าคู่หน้าปรับออโต้ที่คนขับหนึ่งบานนะครับเซ็นทรัลล็อกล็อกกระจกมีมาให้ที่วางแก้วน้ำชุดลำโพง ได้เหมือนเดิมปกตินะครับนี่ฮะ น็อตไม่มีขันไม่มีไขเลยครับบริเวณขอบประตูสวยๆ เดิมๆสวยๆแบบนี้เนี่ยฮะ ไม่มีพ่นสีสาดทับมาแต่อย่างใดนะครับ หูกรอนสวยๆเดิมๆ บริเวณสติ๊กเกอร์นะครับเนี่ยฮะ ไม่มีพ่นสีสาดทับ ไม่มีแงะแกะเกาใดๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมีริ้วรอยการขึ้นลงมาตรฐานปล่อยไปตามธรรมชาติเลยนะครับ เบาะคนขับก็ปรับได้สี่ทิศทางนะครับ แบบ manual คันนี้ได้เป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ คันนี้ได้เป็นแอร์แบ็กคู่หน้า เปิดออกมาตรงนี้ สตาร์ทรถเลยครับเนี่ยฮะชึ่งเดียวติดนะครับ เครื่องยนต์ฟิต นะครับ สตาร์ททีเดียวติดเลย นะครับ พวงมาลัยนะครับ คันนี้ได้เป็นพวงมาลัยมาตรฐานเดิมโรงงานแอร์แบ็กคู่หน้ามีมาให้นะครับ เลขไมล์ชัดเจนครับ แปดหมื่นหนึ่ง นี่แหละฮะ แปดหมื่นหนึ่ง ชัดเจนนะครับ เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งสามสิบกว่าโล โอ้โห ที่สุดของความคุ้มเลยครับ คันนี้นะครับ สภาพน้องๆป้ายแดงเลย ราคาประหยัดไป ห้าแสน นี่เลยฮะ เอาคันนี้ไปใช้กันครับเนี่ยฮะ คอนโซลนะครับ สังเกตนะฮะ วัสดุ hard touch เป็นพลาสติกนะครับ สวยกริบเลยนะครับ สวยกริบเลย โอ้โห สวยมากครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ คู่มือเอกสารอยู่ครบ ลำโพงเอ่อวิทยุนะครับ เดิมโรงงานช่องต่อ ยู เอส บี มีมาให้นะครับ อุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างนะครับ อยู่ในสภาพใหม่กริบๆเลยนะฮะ สังเกตได้นะครับ ใหม่กริบเลยเห็นไหมฮะ ใช้งานน้อยมากนะครับ แอร์ manual ปรับได้ สี่ ระดับ ควบคุมแอร์ด้านหลังนะครับ ควบคุม ไฟส่องสว่างด้านหลังนะครับ พร้อมเลย เบรกมือเป็น manual นะครับ มาตรฐานแบบดึง เกียร์ได้เป็นเกียร์ manual ห้า speed นะครับ เครื่อง สามพัน ที่สุดของความแรงเลยครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับนี่ฮะ สวยลงตัวคุ้มค่านะครับ คันนี้ที่สุดของความคุ้มเลย อุปกรณ์ส่วนควบนะครับ ม่านบังแดด กระจกมองหลังนะครับ ไฟส่องสว่างต่างๆ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ครบๆเลย คันนี้ใครหาอยู่นะครับเนี่ยฮะ เอาไปเดินทางท่องเที่ยวเดินทางกับครอบครัวรับส่งเด็กๆ นักเรียนต่างๆ ว่ากันไป คันนี้แหละครับที่สุดของความคุ้มเลยนะครับ สาย camper van ก็ห้ามพลาด ถอดเบาะออกนะครับทำเป็นที่หลับที่นอนท่องเที่ยวได้เลย ราคาประหยัดกว่าป้ายแดงไปครึ่งหนึ่งแต่เราได้รถสภาพน้องๆป้ายแดง ตรวจสอบที่มาที่ไปได้ทำไมคุณจะไม่ซื้อล่ะครับคันนี้แนะนำเลยครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้หน่วยงานไว้ใช้งานนะครับ คันนี้เท่านั้นที่คุณตามหาครับ ราคาประหยัดกว่าป้ายแดงไป ห้าแสน รถใหม่ป้ายแดงล้านสองนะครับ คันนี้ Commuter คันนี้จัดไปเลยครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ผ่อนเดือนละ หมื่นห้าพัน รายได้ สามหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยครับ เครดิตดีนะครับ รับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับ คันนี้เอาไปใช้กันนะครับ ที่สำคัญเลขไมล์วิ่งไป แปดหมื่น เท่านั้นเอง เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ สามสิบ โล โอ้โห คันนี้ที่สุดของความคุ้มค่าเลยครับ โทรมาเลยครับ ศูนย์หกสี่ หกเก้าหก หกสามสามห้า เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดสบายใจได้ เรามีไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยทั่วไทย มั่นใจได้นะครับ ออกรถกับวินรถตู้เท่านั้น คุณจะได้แต่รถตู้สวยสภาพเกรด A เท่านั้น มีให้เขาเลือกเป็นกองทัพเลยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับรถตู้สวยๆคันถัดไปเลขไมล์เท่าไหร่ น่าใช้แค่ไหน ฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้วินรถตู้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ